ข้อมูลทั้งหมดนะครับจากเพจโพสต์คแมนนะครับก็ได้นำเสนอภาพข่าวว่าตอนนี้ทหารไทยนะครับได้เข้าไปยึดตามที่ต่างๆแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้อาวุธได้คลังแสงของเขาไปด้วยนะครับ เขมรก็เลยแค้นกันใหญ่เลยนะครับโอ้โห ทำไมมันเข้าไปง่ายจังทำไม เออแบบมันทหารเราไม่แข็งแกร่งเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นภาพข่าวที่เขาไปนำเสนอนะครับมันก็แค้นหนักมากนะครับแค้นหนักกว่าเดิมนะครับเพราะเห็นสภาพนะฮะ ของยังดีอยู่เลยนะครับบางคนก็ไม่เชื่อนะครับว่าเออว่าไทยยึดได้ถือนึกว่าไทยแบบสร้างเรื่องแสดงอะไรประมาณนี้นะครับกันแล้วแต่เขานะนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับก็พวกทหารเขมรเขาจะชอบเอาอาวุธเหล่านี้นะครับไปซุกตามบ้านต่างๆครับที่อยู่ตามนั้นนะครับเพื่อใช้กำบังตนนะครับรู้ว่าทหารไทยไม่ทำเกี่ยวกับบ้านประชาชนแน่ๆมันก็เอาไปซุกตามที่ต่างๆนะครับสร้างเป็นคลังแสงมันไว้นะครับพอเวลารบแพ้มันก็หนีก็เจอกระเจิงไปนะครับลืมเก็บนะครับเพราะมันแบกไปไม่ไหวครับมันเยอะมากนะครับอ่ะพูดไปก็เท่านั้นเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่านะครับคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับแปลโดย Google Translate นะครับแล้วก็มาเรียบเรียงให้เป็นภาษาปากของผมเองนะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงนะครับอ่ะมาเลยครับคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า หยุดแอคเสียมนะครับ อาวุธเขมรนะไม่เคยวางไว้แบบเรียบร้อยขนาดนี้หรอกก็คือจะบอกว่าเราแสดงนะครับบอกว่าไม่ต้องมาแอคเสียมว่ายึดอาวุธเขาได้นะครับเออเพราะอาวุธหรือของที่เขมรวางไว้ไม่เคยเรียงไว้สวยงามขนาดนี้หรอกนะครับอืม นะนี่นะครับก็ยังไม่เชื่อนะนะครับอืม อ่ะบอกโอเคโอเคนะครับทหารเขมรเรานี่แข็งแกร่งนะไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินรบก็ได้นะครับแค่มีตะข่ายคือประชดฮุนเซนนะครับเพราะว่าฮุนเซนบอกว่ามีไอ้เครื่องป้องกันทางอากาศนะแต่ว่าไม่ต้องใช้หรอก <laughs> ก็ประชาชนอะใช้ที่บ้านตัวเองก็พอนะครับที่ให้ชาวบ้านอะใช้ตะข่าย จากเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอาเองนะครับอืม ต่อมาเขาบอกว่าทหารเสียมมันละเมิดกฎสงครามนะครับไปที่ไหนก็ปล้นที่นั่นนี่เหรอที่บอกว่าประเทศไทยร่ำรวยเออนะครับ เอ้าบอกกองกำลังเราล่ะ ให้เขาเข้ามายึดง่ายๆอย่างนี้ได้เหรอนะครับอืมบอกเฮ้ยนั่นมันคลังแสงนะไม่มีใครคอยคุมเลยเหรอ มันหนีตุยไปหมดแล้วครับ มัน <laughs> คงไม่อยู่นะครับมาทั้งรถหุ้มเกราะนะครับมาเป็นเรียงเป็นหน้ากระดานเลยนะครับมันคงจะอยู่นะครับ <laughs> มันอยู่มันก็คงแบบไม่อยู่ในสภาพนี้นะครับเออ อ้าวบอกว่าอ้าวไหนบอกทหารทุกคนยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของชาติไงล่ะอืมนะครับ อันนี้เขาบอกอ้าว ไปปิดหน้าทำไมพวกทหารเสียมคือเขามีการเบลอหน้าทหารนะครับอ่ะถ้าเป็นสื่อก็ทำถูกต้องนะครับต้องเบลอหน้าทหารครับเขาไม่ได้เต็มใจให้ลงในในสภาพนี้นะครับอ่าถูกต้องนะครับแต่คนเขาไม่มีการศึกษาก็จะคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> อ่านะครับมันไม่ใช่การยึดมันเป็นการขโมยนะครับเออต่อไปนะครับ ก็บอกว่า คาสิโนมันก็มันก็ย่อนไข่นะครับบ้านโจรมันก็ย่อนไข่พวกนี้มันเฮียจริงๆนะครับอืมไอ้พวกทหารเสียมันหยาบคายมันไม่มีจุดยืนนะครับ มันต้องพบจุดจบ นะครับอ่ะต่อไปครับเขาก็ หืมเสียมันกล้าเข้ามาปล้นเราถึงโกดังเลยเหรอ ทำไมเราไม่มีใครตอบโต้มันได้เลยอ่าต่อไปนะครับ บอกมันมากเกินไปแล้วนะ มาขโมยถึงแผ่นดินเราเลยเหรอเราไม่มีสิทธิ์ปกป้องตัวเองอะไรเลยเหรออืม บอกเสียมันก็กล้าโพสนะมันไม่อายเหรอขโมยเขาบ้างปล้นเขาบ้านตามชอบใจขนาดเนี้ย ต่อไปนะครับ บอกว่า เขามาเอาไปแล้วยากที่จะเอาคืนนะครับ ต่อไปนะครับมันเป็นแบบนั้นได้ยังไงอ่ะคลังแสงของเราเสียมันเข้ามาเอาได้ยังไงนะครับ ทำไมพวกมันเข้ามาปล้นง่ายมากขนาดนี้อ่ะ เขมรเราไม่มีใครดูแลเลยเหรอ กองทัพเราปกป้องคลังอาวุธของเรายังไงเนี่ย <laughs> บ่นกันเป็นแถวเลยนะครับมีคนเชื่อกับไม่เชื่อนะครับก็แบ่งกันนะครับแล้วก็ ทหารไทยเนี่ยมันข่มเหงเราแถมยังยึดทรัพย์สินเราไปอีกนะครับ บอกมันน่าละอายมากนะครับ ที่หนีออกไปโดยที่ไม่ดูแลเสบียงหรือทรัพย์สินของเราเลยนะครับ เสียมันหยาบคายและไร้สมอง นะครับต่อไปครับ บอกว่าโจรนี่ก็มันก็อย่างนี้แหละไปที่ไหนมันก็ปล้น บอกทำไมมันเข้ามาง่ายจังเลยวะ <coughs> ไม่มีใครบอกหรือสอดแนมหรือตักเตือนกันเลยไม่มีใครบอกเตือนกันก่อนเลยเหรอนะครับจะให้คนหนีอะไรเงี้ยนะครับ บอกมันปล้นเราอย่างเดียวเลย <laughs> มันปล้นเราอย่างเดียวเลยนะครับก็คือชีวิตมึงคือหาว่าประเทศเราจะไปปล้นไปแย่งดินแดนวัฒนธรรมอย่างนู้นอย่างนี้มึงไม่ดูตัวเองนะครับ ความสงบสุขในกัมพูชาของเรามันหายไปหมดแล้วนะครับ เราจะทำยังไงได้ตะโกนได้ไหมว่ามันขโมยมันจะเอามาคืนเหรออืมครับอึดอัดอัดอั้นตันใจนะ นะครับบอกทำไมทหารของเขมรของเรา เก็บอาวุธไว้ง่ายๆอย่างเงี้ยให้เสียมันหยิบไงไม่ให้เสียมันหยิบไปง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอฉันสงสัยมากไม่มีการดูแลอะไรเลยเหรอนะครับ นะครับ โจร โจรมันเป็นประเทศที่เป็นโจรนะครับประเทศเดียวที่เป็นโจรในเอเชียคือเสียมนะครับ บอก เขมรเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอนะครับ ถ้าเราไม่มีกฎหมายที่เข้มแข็งนะครับ ไปฟ้องศาลโลกไงนะครับกฎหมายระหว่างประเทศหรือกฎของการหยุดยิงนะครับมันไม่เข้มแข็งคือเสียมไม่ปฏิบัติตามนะครับต้องไปฟ้องศาลโลกนะครับ เฮ้ยนั่นมันคลังแสงเสียมันเข้ามาขโมยได้ยังไง ฉันนี้เจ็บใจมากนะครับ ทุกข์ทรมานมากนะครับว่า บอก อ้าวไอ้พวกที่หนีไประวังโดนคดีด้วยนะเพราะมันเป็นของหลวง <laughs> ไอ้พวกที่หนีใครจะมาอยู่นะครับ แล้วไปเบลอร์หน้าโจรมันทำไมนะครับเบลอหน้าทหารนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวปล่อยให้พวกมันเข้ามาอีกนะครับนะครับประเทศนี้เป็นประเทศโจรเข้ามาทีไรมันก็ขโมยทุกอย่างไปจากเรา ครับอ่ะต่อไปนะครับ บอกทำไมต้องปิดหน้าเออเว้ยไอ้พวกนี้ก็เป็นไรวะเขาจะต้องให้เปิดเผยโฉมหน้านะครับก็จะเลิกปิดหน้าข้ามไปแล้วกันนะครับอืม บอกอาวุธอะไรกันยึดง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอฉันไม่เข้าใจทำไมเราไม่ดูแลหรือเก็บให้มันดีกว่านี้นะครับ อืม ต่อไปนะบอกว่า นั่นมันบ้านเรือนของประชาชนนี่นะครับมันบุกเข้าลุกเข้ามามันบุกรุกเข้ามาได้ยังไงโอ้ยเขายึดไปหมดแล้วเจ๊นะครับฉันเจ็บปวดหัวใจมากทำไมปล่อยมันเข้ามาได้ง่ายขนาดนี้นะครับมันยึดทุกพื้นที่ยึดทุกตำแหน่งเลยเหรอนะครับ อืม บอกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมว่ายังไงเห็นไหมนะครับทหารเราเสียสูญเสียทุกอย่างไปแล้วนะครับ บอกว่าโอ้ยพวกเสียมันแสดงดูก็รู้ว่าแสดงนะครับไม่เนียนเลยอืมเขาบอกว่าเสียมันแสดงนะครับ ต่อไปความเข้มแข็งของทหารเราไปไหน มันจบง่ายขนาดนั้นเลยเหรออืมนะครับ แบบทหารของเราล่ะตำรวจของเราล่ะไม่มีใครดูคอยดูแลเลยเหรอ มันละเมิดอธิปไตยเราขนาดนี้มาปล้นอาวุธเราถึงที่นะครับ ไอ้พวกเสียมไอ้พวกโจร บอกนี่มันไม่ใช่การยึดนะมันคือการขโมยนะครับ มันคือการปล้นเออนะครับตอนมึงขโมยลวดหนามกูเห็นมึงหัวเราะคิกคักคิกคักมีความสุขนะครับแม่ เป็นฮีโร่อย่างกูอย่างนี้ขโมยลวดได้ครับอันนี้เขาเอาก็เจ้าของก็ไม่อยู่นะครับและอยู่ในเขตแดนไทยด้วยนะครับมันก็ของ ของแบบนี้นะครับอย่ามาปากดีอืมต่อไปนะครับ บอกทำไมเราไม่เราไม่ระบุย <laughs> พูดอาข้ามไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวจะโดนแบนนะครับ อืม ต่อไปนะครับ พอพอเราสู้เสียไม่ได้ใช่ไหมมันเลยยึดของเราทุกอย่าง ตลอดไปเลยนะครับ ตั้งแต่มีประเทศมา เสียมันก็เอาไปทุกอย่าง เพราะเราอ่อนแอใช่ไหม ทำไมต้องมีเสียมอยู่ข้างๆเราด้วยนะครับทำไมถึงปล่อยให้เสียมมันเข้ามายึดง่ายได้ขนาดนี้ ต่อไปครับ เอาสักสองสามคอมเมนต์แล้วกันนะครับจะได้ ส่วนใหญ่ก็จะก็ละเพ้อลำพึงลำพัน <laughs> เนี่ยครับทำไมมันเข้ามาง่ายจังนะครับ มีแต่แบบ สงสัยว่าทำไมคลังแสงเราทำไมปล่อยปล่อยให้มันเข้ามาง่ายจังนะครับผมก็มันหนีไงนะครับตอนตอนอะไรก็ตอนสัมภาษณ์ก็ปากดียิงโอ้โหทหารไทยตุยทีสองสามร้อยคนนะครับมันอยู่แค่สองคนยิงทีตุยสองสามร้อยคนแหมถึงเวลาจริงก็วิ่งหนีเนี่ยนะครับ ก็อ่ะนี่ก็ บอก พลังในการต่อสู้ของทหารเราอยู่ไหนทำไมเสียมมันบุกเข้ามาง่ายจังนะครับ หรือว่ามีการ เรียกว่ามีการทุจริตนะครับ ไม่จ่ายเงินทหารเรานะครับทหารเราเลยไม่อยู่ประจำการโอ้คิดไปนู่นนะครับเออ <laughs> เอออาจจะอาจจะมีส่วนนะเพราะเห็นก็ เขาลงมาทวงเงินกันนะครับหัวหน้าแม่งเก็บแดกเรียบเลยนะครับ เงินไปถึงลูกน้องนะครับ ทำไมไปเขาเข้ามาง่ายจังอ่ะนี่เดี๋ยวก็ไอ้พวกนี้ก็จะข้ามไปนะครับ ต่อไปนะครับมันต้องเป็นคดีระหว่างประเทศเราจะต้องจับมันมาลงโทษนะครับคนที่มันเข้ามาลุกล้ำดินแดนเราและขโมยของเรา นะครับโอ้แค้นมากนะครับโดนขโมยทางคลังแสงเลย บอกนี่มันไม่ได้อาจเรียกว่าปล้นได้มันก็ไม่ได้ชนะด้วยนะครับ มันทำร้ายเรานะครับอย่างนี้นะครับมันผิดข้อหา มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศพวกเสียมต้องรับผิดชอบฉันจะไม่มีวันให้อภัยพวกมัน นะครับ บอกโจรเสียปล้นนี่ข้ามไปแล้วกันครับที่มันซ้ำๆนะครับบอกว่า มันมันโหดเกินไปมันทารุณเราเกินไปบางที่มันปล้นบางที่มันก็เผา ทั้งที่เราใจดีกับมันมาตลอด <laughs> มึงใจดีอะไรกับกูกูเข้าใจมึงประเทศมึงใจดีอะไรกับกูมีมาเป็นภาระนะครับ มาเรียนหนังสือมารักษานะครับเออสร้างแต่ภาระนะครับ ไม่ได้เจียมหัวเลยนะครับ บอก แล้วทำไมฝั่งเราเงียบจังล่ะไม่มีใครจะตอบโต้เสียมได้เลยเหรอ ฉันรับไม่ไหวแล้ว กับเรื่องราวเหล่านี้ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆใครอยากอ่านต่อก็ไปที่เพจนี้ได้นะครับลองคอมเมนต์ก็จะประมาณตอนนี้มันเริ่มซ้ำกันแล้วผมก็เลยเบื่อที่จะนำเสนอต่อนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กันวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรน่าเสนอก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ